จ้า
ไส้กรอก วันนี้อาหารว่างอีกแล้วเต็มจาน
ไส้กรอก ลูกชิ้น ผักสด
เอ็นหมูนี่เอ็นหมูเอ็นหมู
น้ำชา มื้อเย็น
น้ำชา น้ำชา
เผื่อติดคอไง มีน้ำชา
แล้ว
มาจ้าเพื่อนๆ กินไส้กรอกกันค่ะ
รุ่นนี้ต้องกินน้ำชา
อร่อยค่ะ
เนี่ยน้ำชา
อร่อย
ตอนเย็น กิน
กินก่อนได้เปรียบ
น้ำชาใบมะกรูด ต้มใบมะกรูด
งั้นยังไม่ทันปู่
ถ้าใครเป็นความดัน กินใบมะกรูดต้มทิ้งเก้า ใบ เนี่ยกินเลย แล้วสังเกต 2-3 วันเนี่ยโล่งกินแทนน้ำอ่ะลองกินดิ กิน สัก3 วัน ติดติดกัน แล้วก็นานๆก็กินทิ้งต้มพอโล่งแล้วนะ ความดันถ้าใครเป็นความดันปวดหัวปวดอะไรเนี่ยลองเอาเลย ใบมะกรูดเนี่ยต้มเหลือง กินแล้วหอม เนี่ย ปู่พูดคนเดียวเขากินหมดแล้วนะดูดิ นั่นแหละ
กินก่อนได้เปรียบ
กินก่อนได้เปรียบดูดิเนี่ยลองเลยเนี่ยอาหารว่าง เดี๋ยวนี้ว่างทุกวันเนี่ย
ถ้ากินพร้อมกับปู่ไม่ทันปู่
<laughs> ย่าดักคอไว้ก่อน นี่ ไส้กรอกอาหารว่าง แล้วก็ลูกชิ้นหมู ว่างแล้ว เดี๋ยวพอนั่น ก่อนเข้านอนก็กินข้าว ก่อนนอนกินข้าวถ้วยเดียว พอไม่กินมาก เอานี่ก่อนเนี่ย เปรี้ยว รสเปรี้ยวเอาเปรี้ยวชอบเปรี้ยว แล้ว เนี่ยพริก
แต่
แซ่บจริงๆ ต้องกินพริกเนี่ย แล้วก็ อะไรนะไปไหนแล้ว
ขิง
ไปไหนแล้วขิงดอง
เปิดปากไปแล้ว
โอ้ย แม่ค้าลืมไป ให้มันน้อยขิงทุกชอบขิงดอง
แอบแบบ
แซ่บ กินกับผัก มื้อเย็น อยู่กันสองคนตายาย ไม่รู้จะกินอะไรวันๆ กินอาหารว่างไว้ก่อน
เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ทันปู
อ้าว
แป๊บเดียวเหลือแต่ไม้แล้วเห็นไหมบอกแล้วไม่ทันปู ของย่างอยู่ได้ปูหมดแล้ว
อ้าวปูนึกว่าย่ากินเป็นไม้แล้วปูที่ ธรรมชาติ
บอกแล้วเรื่องกินเรื่องอยู่ใครไม่สู้พ่อ
กินเร็ว แต่เคี้ยวให้ละเอียดนะ เพราะเราบอกเคี้ยวละเอียดอร่อย อาหารว่างเย็นๆนะ แล้วก็ซดน้ำชาไอ้ใบมะกรูดเนี่ย แก้ความดัน ถ้าใคร มึนหัวหรืออะไรนะลองได้ต้ม9 ใบ น้ำกินเรื่อยๆทั้งวันกิน สัก3 วันแล้วสังเกตด้วย
น้ำ ใบมะกรูดกับใบเตย
ถ้ามีใบเตยก็ใส่ใบเตยอ่ะหอมหอม นั่นแหละ ใส่เลย บางคน ไม่รู้ ไปต้มใบมะขาม <laughs> ตะไคร้ โอ้ย
บ้านอะไร
ต้นตะไคร้ เอาตะไคร้ล้วนๆเลยไปใส่ต้มกับใบมะกรูดโอ้โห ไม่ใช่ต้มยำ ไก่เนาะ <laughs> ต้องต้มใบมะกรูด ก็ โอ้ถ้ามีใบเตยนะหอมหอม ลองชิมได้เลยใครที่ เป็นความดัน นิดๆหน่อยๆมึนหัวคิดอะไรก็นั้นนะ เวลาคิดเลขคิดอะไรมันมึนหัวนะ นี่เลย กินน้ำใบมะกรูดเนี่ยมีประโยชน์ ดูดิ ย่ายังแข็งแรงนะปูให้ต้ม ให้กิน7 วัน พอนั้นก็ มาต้มทีนึงติดต่อกัน3 วัน นะ นั่นแหละเนี่ยเอาปูพูดมากไม่ได้กินแล้ว อร่อย อร่อยจริงๆแล้วอย่าลืมไหม ใบมะกรูดต้ม9 ใบ เขาถือเคล็ด9 ใบนะ บางคนไม่รู้ต้ม เป็นไอ้นั่นใส่ หม้อใหญ่ เอาแค่9 ใบเป็นยา แล้วความดัน สังเกตแล้วจะโล่งเลยใส่ใบเตยหอมหอม กินเรื่อยๆนะครับ เนี่ยมีดีมาบอก มีดีมาบอกแล้วพรุ่งนี้ก็โชคดีกันทุกคน ไปดูได้ ในช่องปู่ ไปดูได้ใครชอบเลขอ่ะไปดูได้ซื้อลอตเตอรี่กันไว้ ไม่แน่ ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว มาบอกปู่ด้วยนะ <laughs> โอ้โห โอ้โห โอ้โหจะรวย โอ้ วันนี้ ขอบคุณมากเลยทุกคน ขอบคุณ FC ขอบคุณเพื่อนๆที่ วันนี้คลิปปัง นาทีขึ้นโอ้โห วันนี้เหลือเชื่อเลย ไหว้พระไหว้เจ้า ขึ้นนาทีไม่เคยขึ้นถึง เป็นพันๆหลายพันนะ ตกกระจายแล้ววันนี้เต้นเลยไปดูคลิปปูเต้นน่ะ ดีใจ โอ้โหทำมานานแล้วไอ้ ไม่เคยปังหลายพันนาทีไม่เคยขึ้นปึ้งปึ้งอย่างนี้เลยโอ้วันนี้เอ้าย่าดีใจ นั่งกินคนเดียวไม่ต้องกลัว
ก็ดีใจไงก็กินลูกชิ้น <laughs> คุยได้ก่อนคุยไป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 เรื่อยๆไม่เป็นไรไม่ว่ากันคุยไป
พอนั่นอ่ะกินก่อนเดียว ถ้ากินแล้วกินคำละลูกละลูก
<laughs> ปู่กินไว
ปู่กินไว้เดี๋ยว
ตามทันยังตามทันอยู่
ขอบคุณมากเลยที่ ช่วยแชร์ช่วยนั่นกัน เนี่ย ปู่กับย่าก็ได้ เพื่อนๆช่วยแชร์ช่วยนั่นกันแหละ ทุกคลิปเลยโอ้โห ถูกใจครับ ได้นาทีขึ้นปืดปืดปืดปัง <laughs> เดี๋ยวฉลองฉลองฉลอง เพื่อนๆทุกคน ขอบคุณมากทุกคน มีอะไรดีๆก็บอกอย่าลืมนะต้มใบมะกรูดถ้าใครปวดหัวอะไรเนี่ยลอง9 ใบแล้วถ้ามีใบเตยก็ผสมไป นะ วันนี้ก็แค่มาบอกข่าวดีแค่นี้นะ บายบายโชคดีไปดูไปดูไปดู
โชคดีมีความสุขค่ะ พรุ่งนี้ให้รวยทุกคน
รวยรวยพรุ่ง